ดวงชะตาชาวราศี ธนู ชาวราศีธนู จะได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับการ เงิน ใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดก ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เก่าๆ หรือว่าใครติดหนี้ติดสินเราอยู่ชาวราศีธนู มีโอกาสได้เงินคืนที่ราคา ชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคม จนถึงวันที่สิบห้า มกราคมที่ราคา เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูหรือว่าชาวราศีแห่งคุณงามความดี ชาวราศีนี้เป็นนักหมุนเงินตัวยง ชาวราศีนี้ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ไม่นิ่งไม่ค่อยอยู่กับที่ ถ้าเป็นเรื่องการเงินการทองก็ เหมือนกันไม้คันมืออาจารย์แต่ชาวราศีนี้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะมีความโชคดีเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สิบหก ถึงวันที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู ท่านใดที่กำลังรอคอยเกี่ยวเรื่องคนรัก ข้อความดีๆจากทางไกล อันนี้ก็เลิศอันนี้ก็เลิศนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเรื่องของการเงิน จะไปเกี่ยวโยง จะเข้าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของความรักๆใคร่ๆด้วย อาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการติดต่อเนี่ย คุยไปคุยมาอ้าวเฮียได้ลูกค้าทำเมียอีกโอ้จาน แม่มันดีขนาดนี้เลยเหรอเพราะนั้นชาวราศีธนูในช่วงนี้ถามว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลหรือเปล่า มีนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูอาจารย์บอกเลยถ้าในช่วงสิบห้าวันนี้ ถ้าฝัน ถ้าฝันไม่ดีฝันร้ายฝันเรื่องของเห็นล่งเห็นเลือดอะไรพวกนี้หรือว่าฝันเห็นของเก่าบรรพบุรุษ จะโชคดี จะโชคดีที่ละขาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเนี่ย เป็นชาวราศีแห่งคุณงามความดีเป็นคนใจเย็นเป็นคนหนักแน่นแต่ปาก ชัด เอาตรงๆคือชาวราศีธนูเนี่ยยกยอปอปั้นไม่เป็นสวยคือสวยหล่อคือหล่อหำใหญ่คือใหญ่มาก ไม่มีการมาปั้นคำเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้มักจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา แต่ก็มีหลายๆครั้งที่การสื่อสารหรือว่าการโยนสารออกไป สิ่งที่สะท้อนกลับมามันกลายเป็นว่าเฮ้ย มึงพูดแรงไปไม่ได้อีธนู มันเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถามว่าแก้ได้ไหม ค่อนข้างยากอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้ ไม่ชอบในเรื่องของการวางอำนาจบาดใหญ่ใครที่กำลัง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไร หัวหน้าผู้บริหารต่างๆอาจารย์ว่ามันจะลงตัว นะ หรือบางท่านกำลังปรับตัวเลยย้ายจากอีกที่หนึ่ง แล้วต้องไปอยู่กับอีกสถานที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดสิบห้าวันนี้ชาวราศีธนูจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นความรู้สึกจะบอกได้เอง ฮะ แล้วท่านใดที่กำลังทำอยากจะทำการค้าการขาย export import สิบห้าวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะ อาจารย์บอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีไม่ว่าจะเกิดราศีธนูหรือจะเกิดในลัคนาธนูได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไร นำเข้าส่งออกอันนี้ดี อันนี้ดีแต่ชาวราศีธนูในเรื่องของโชคลาภมีหรือเปล่า ไม่ต้องเล่นแยะ ลอตเตอรี่ก็ซื้อสิบยี่สิบใบพอ จะการลอตตรงลอตโต้อะไรก็แล้วแต่สามสิบห้าสิบใบพออย่าเล่นเยอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยเป็นนักเสี่ยงโชคเป็นนักเสี่ยงดวงแล้วชาวราศีธนูแม่งถูกหวยบ่อยทีละขางวดนี้ก็อาจจะถูกแต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้ถึงร้อยล้าน ถ้าได้ร้อยล้านแล้วจะจ้างทนายความมาดูแลดีไหม คิดดูดีๆ แล้วหลังจากนี้เราก็ไม่ทราบด้วยว่าไอ้เฮียสรุปและทนายความที่กำลังว่าความให้กู กูจะแพ้หรือชนะเพราะฉะนั้น เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจมีความสำคัญนะ แล้วชาวราศีธนูมักจะเชื่อคนง่ายเพราะอะไร ความที่ชาวราศีนี้เป็นคนขี้สงสารนะท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวจะมีรายละเอียดตามนี้สามารถที่จะแอดไลน์โทรศัพท์หาอาจารย์ได้นะยังยังรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะแล้วท่านใดอยากจะเปิดกิจการ อยากจะเปิด ร้านค้าทำมาค้าขายธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ เนี่ยเอาเป็นว่าธุรกิจขนาดกลางกับขนาดเล็กจะดีกว่า มันมีความคล่องตัวกว่า ว่ากันแบบนี้นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู ในเรื่องของ ความสัมพันธ์อย่างที่อาจารย์บอกไปความสัมพันธ์ที่แย่ๆมันจะดีขึ้นแต่ชาวราศีธนูเป็นคนค่อนข้างคิดมาก นะ ถามว่าคิดมากขนาดที่แบบไม่นะ เขาเป็นนักวางแผนตัวยง แล้วหลายๆครั้งที่ชาวราศีธนูมักจะถูกหลอกในเรื่องของการเงินการทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใจดีแล้วชาวราศีธนูเป็น ราศีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านใดอยากจะออกรถออกลาในช่วงนี้ออกได้ไหมออกได้เลย แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ แล้วเราจะดูสียังไงอะไรที่มันถูกโฉลกกับเราเอาเป็นว่าตรงนี้กับเรื่องของตำราโบราณเนี่ยอาจารย์อยากจะให้แยกแยะหน่อย บางท่านไปยืนอยู่กับรถคันนี้มันไม่ได้เข้ากับ character มึงเลยเหี้ยมึงอะนะ มึงลองไปยืนสีนี้ดูดิ อันนี้ใครพูดกับใครแม่พูดกับลูก ไปยืนตรงสีนั้นดูว่ามันเข้าหรือเปล่าออร่ามันจับหรือเปล่า เออโอเคนะ เอาคันนี้ยังไม่ต้องไปอิงเกี่ยวกับเรื่องของสีที่อาจารย์กำลังจะบอกเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมีสีที่เป็นมงคล ที่ถูกโฉลกแล้วนำโชคนำลาภมาให้สีเหลือง แดงเลือดนก สีน้ำเงินสีม่วง สีเขียวนี่ก็ได้นะเพราะฉะนั้น บางท่านอาจารย์เทพเดี๋ยวหนูออกรถสีม่วงแม่งเลยอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ แล้วยังไงก็แล้วแต่การที่เราจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ การที่เราจะออกรถใหม่ถามตามความเชื่อว่า พวกเราเชื่อในเรื่องของแม่ย่านางหรือเปล่า แล้วถามต่อไปว่าถ้าเชื่อมันจะทำให้ใครเดือดร้อนเราเดือดร้อนหรือเปล่าหรือมีใครเดือดร้อนหรือเปล่า จะไม่ว่าถ้าความเชื่อของเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเอาเปรียบใครเชื่อแม่งไปเถอะนั่นคือความเชื่อ แล้วคนที่เขาไม่เชื่อล่ะอาจารย์ นั่นก็คือความเชื่อ การที่คนเราบางคนไม่ได้เชื่อเหมือนเรานั่นก็คือความเชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความเชื่อไม่สามารถแบ่งแยกอะไรได้เลย ใครเชื่อแบบไหนก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปลบหลู่ความเชื่อของเขา เราจะไหว้พระไหว้อิฐไหว้ปูนนั้นความสบายใจของเราเขาจะขอพรจากพระเจ้าจากจักรวาลอะไรนั่นก็เรื่องของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกหมายความว่าถ้าจะออกรถใหม่ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาปกปักรักษาเรา ถ้าจะขึ้นบ้านใหม่ ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางหน่อยถามว่ามีหรือเปล่าแล้วเจ้าที่เจ้าทาง เป็นใครเห็นหรือเปล่า เห็นไม่เห็นไม่ต้องไปสนใจ เพราะทุกศาสนาทุกความเชื่อ เราบูชาสิ่งที่จับต้องไม่ได้โดยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมองไม่เห็นหรือบางครั้ง อาจจะมองเห็นแต่ถ้าเราทำแล้ว ด้วยความกตัญญูด้วยความนอบน้อม มันก็จะเกิดความโชคดีแก่เราอยู่ต่างประเทศก็มีใครโอป้าโอมา อยู่เมืองไทยแหละก็พ่อแก่แม่แก่เจ้าที่เจ้าทาง ไม่ได้เสียหายอะไรความเชื่อเหล่านั้น อย่างอาจารย์เนี่ยสมัยเด็กๆตอนอยู่กับยายดำเนี่ยอยู่ที่อรัญ อยู่ที่ตำบลบ้านท่าข้าม ตอนที่เด็กๆยายก็จ้ำจี้จ้ำไชว่าถ้าไปที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าจะต้องฉี่ ขอให้บอกเจ้าที่เจ้าทาง อาจารย์ก็ทำแบบนั้นแล้วเรารู้สึกสบายใจ บางครั้งฝนตกก็ไปกับน้าน้าก็ดึงอาจารย์ไปด้วยไปทำอะไร
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ถือตะแกรงไปอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบได้จำไม่ได้แล้วเด็กๆกระชัง ถือกระชังไปกับน้าน้าก็มีฉมวกแล้วก็มีไฟบางทีน้าแม่งเดินเร็วเราก็กลัวผี แล้วบางครั้งบางคราวปวดฉี่ ก็นึกถึงคำยายขอเลยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาหนูขอฉี่หน่อยนะครับ อาจารย์ก็ดึงองค์กระเจียวของอาจารย์ออกมาเยี่ยมแล้วสบายใจ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูใครที่กำลังออกรถออกราใครที่กำลังอยากกำลังจะขึ้นบ้านใหม่ในปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เรื่องงามยามดีนะส่วนในเรื่องของครอบครัวก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนู ครอบครัวความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆมันจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของอะไรทรัพย์ มรดกต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตัดพี่ตัดน้องแต่มันจะเกิดความเข้าใจขึ้นหรือบางท่าน กำลังตามหามอผู้จัดการมรดกก็จะหาเจอ ก็จะหาเจอส่วนในเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อ ปอด ม้ามเครื่องในต่างๆหรือชาวราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของอะไรความหนาว จะหนาวมากผิดปกติเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็อาจจะหมายความว่าเขาเป็นคนธาตุน้ำมีความเย็นเขาเรียกว่าดึงเข้ามา ก็ควรจะกินอะไรร้อนๆหน่อยอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นคนธาตุไฟ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเกิดราศีนี้ธาตุนี้ไม่เกี่ยวแต่มองด้วยว่าเฮ้ยเราเป็นคนธาตุอะไร ถ้าเป็นคนธาตุดินก็จะตดเหม็น เป็นแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเราด้วยแต่ตำแหน่งสุขภาพไม่มีอะไรแล้วใครที่หาข้าวหาของไม่เจอ ใครกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งที่ไม่สำคัญ จะเจอนะเพราะฉะนั้นบางท่านกำลังตามหาใครลูกหนี้ จะตามหาลูกหนี้เจอแต่ไม่ต้องตามหาหรอกพอถึงจังหวะเวลา มันจะมาหาเรานะเพราะการดูดวงจำไว้ว่าคือการวางแผนชีวิตส่วนหนึ่ง ไม่ใช่อะไรที่มันเลอะเทอะเพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องการดูดวงเลย สมัยก่อนด่าหมอดูด้วยเดาเฮียเดาเชื่อเหอะแม่งเดาผิดเดาถูก แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มี การทักของอาจารย์เนี่ย แล้วเราไม่ระวังตัวสุดท้ายเราก็ ไปไม่เป็นท่าเลยช่วงที่ดวงตกไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทางด้านการเงินสูญเสียคนรักอันเนี้ยถือว่าดวงเริ่มแกว่งแล้ว นะแล้วลองสังเกตดีๆความรักของเราในช่วงที่มันจะมา มันจะมาแบบเขาเรียกว่าฟึบเดียวก็หมายความว่ามันคือจังหวะหน้าตามันก็จะเปิด นะหน้าตามันก็จะเปิดออร่ามันก็จะมาผิวพรรณมันก็จะดูดี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนู บางท่าน อาจจะมีเรื่องของอะไร คนรักเก่าติดต่อกลับมาอาจารย์เทพมึงทายภาษาพ่อภาษาแม่มึงอะกูไม่อยากให้แม่งกลับมาเลยอาจารย์ เอาเป็นว่าจะมีการติดต่อส่วนในเรื่องการตัดสินใจ ว่าจะไปกันต่อหรือจะพอแค่นี้อยู่ที่ชาวราศีธนูเป็นคนตัดสินใจ โอ้แต่อาจารย์หนูลืมไม่ลงค่ะอาจารย์หนูลืมไม่ลงหนูคลั่งไคล้เขามากเลยเขาคือคนแรกของหนู แต่ถามว่ายังไงเขาเฮี้ยเขาเฮี้ยได้บริสุทธิ์มากอาจารย์ไม่มีอะไรเจือปนเลยมันเพียวมาก นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจะมีในเรื่องของการติดต่อกลับมา ของคนรักเก่าหรือว่าคนรักปัจจุบันบางท่าน อาจจะเกิดการ บล็อก ขาดการติดต่อแล้วในขณะที่เรากำลังลืมเขาอยู่ มันก็มีใครบางคนทั้งอายุมากทั้งอายุน้อย เข้ามาหาชาวราศีธนู อาจารย์ หนูจะเอายังไงดีอาจารย์เทพ หนูควรจะเอายังไงดีกับชีวิตรักของหนูในช่วงนี้หนูยอมรับว่าหีบหนูเนี่ยหอมชิบหายเลยอาจารย์ ของหนูนี่แม่งหอม หอมมาก แล้วหนูควรจะตัดสินใจยังไงดีสำหรับไอเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า ปีเตอร์กับไอคนอายุมากชื่อว่าคาเมลอน เพราะฉะนั้นการตัดสินใจค่อนข้างยากหรือว่าหนูจะกลับไปเอาผัวเก่าเอาเป็นว่า ถ้าตัดสินใจไม่ได้หมอดูยังมีทั่วประเทศนะจำไว้นะว่าการดูดวงมีความแม่นยำไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอาจารย์กล้าพูดแบบนี้แล้วตำราที่อาจารย์ศึกษามาบอกแบบนี้ อ่ะว่ากันแค่นี้ละกันสำหรับชาวราศีธนูในเรื่องปัญหาต่างๆจะคลี่คลายจะเบาบางไปไพ่ที่แย่ที่สุดในสำรับนี้เป็นไพ่เดอะมูนแค่นั้นเองเทพอเมทิส เป็นเรื่องของความกังวลเป็นเรื่องการปวดหัวเป็นเรื่องของอะไร หลงทาง เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปสองใบสำหรับชาวราศีธนู ว่าไพ่ชุดนี้อ่ะอันนี้ลงไปแล้ว สำหรับชาวราศีธนูชีวิตอ่ะเด้งออกมาแล้วหนึ่งใบ อาจารย์ขออีกหนึ่งใบ นะชาวราศีธนูเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่น มีความเชื่อในตัวเองค่อนข้างสูงนะถึงแม้ว่าชาวราศีนี้จะเป็นคนตลกขบขันความจำดีเลิศแต่ถ้าโกรธขึ้นมาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นความสงบนิ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง นะเพราะฉะนั้นถ้าคิดอะไรก็แล้วแต่ คิดอะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่คิดหรือว่าจะทำอะไรขึ้นมามันจะมีอุปสรรคในเรื่องความคิดเพราะฉะนั้น เมื่อประตูบานหนึ่งปิด อีกบานหนึ่งจะเปิดเสมอเมื่อเกิดสงคราม ราคาทองจะพุ่ง เมื่อเกิดโรคระบาดราคาทองคำจะพุ่งขึ้น แล้วคริปโตเคอเรนซีล่ะอาจารย์มันจับต้องไม่ได้มันมีความเสี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะสอนหมายความว่า แชร์ลูกโซ่คืออะไร แชร์ลูกโซ่กับเงินสังคมหรือว่าเงินเกษียณบำนาญต่างๆไม่ต่างกัน คนที่เกษียณไปแล้ว จ่ายเงินให้กับคนที่เกษียณรุ่นก่อน ถ้าไม่มีเงินในคนของคนอ่าใน ในคนรุ่นอ่าสมมติว่ารุ่นอาจารย์กับรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่เกษียณไปแล้ว คนที่ส่งเงินเข้ากองคลังก็คือคนรุ่นอาจารย์แต่ถ้าเมื่อไหร่คนรุ่นอาจารย์ไม่ส่งต่อคือจบ นี่คือแชร์ลูกโซ่ อาจารย์นึกเสียว่าไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ย ถ้าไม่มีการเงินยัดเข้าไปมันจะไปยังไงต่อ มันก็ต้องจบ แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความเชื่อเพราะฉะนั้นกระดิ่งนี่อาจจะไอ้ตอนนี้กระดิ่งแม่งไอ้เหี้ย มันขึ้นไปแม่งเกือบพันดอลลาร์แล้วนะ เมื่อสามปีที่แล้วมันยังอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์อยู่เลยเพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อ แต่เราจะให้ความหมายกับกระดาษเหล่านั้นเราจะให้ความหมายกับสัญลักษณ์เหล่านั้นยังไง การจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่มีความเสี่ยง ไม่ต่างกับสมัยก่อนที่เราใช้ลูกปัดเป็นการแลกเปลี่ยน เราใช้เปลือกหอยเป็นการแลกเปลี่ยนนะแต่พอมาสมัยใหม่ก็มีเรื่องของอะไรแบงก์กษาปณ์ต่างๆมีทองคำมันคือความเชื่อโดยทั้งสิ้นแต่สิ่งเหล่านี้ ก็ต้องศึกษาดีๆอ่ะว่ากันแบบนี้แล้วกันเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็ จะขายของแล้ว อาจารย์เทพจะขายของแล้วเอาเป็นว่าสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู อาจารย์เทพหนูอยากจะเปลี่ยน วิธีคิดของหนูหนูอยากจะเปลี่ยน mindset ของหนูว่าหนูควรจะทำไงดีมันต้องเกิดจากการฝึกอาจารย์บอกเลยฝึกซ้ำๆนะอย่างอาจารย์เนี่ย สมัยก่อนนะ เมียบ่นปุ๊บไอ้เหี้ยของขึ้นจะบ่นอะไรนักหนาวะแม่งไอ้เหี้ย ก็อยู่อย่างนี้แล้วก็ไฟกันไฟกันพร้อมไฟแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง ไม่เอาเลย บ่นก็บ่นไป สาธุไอ้เฮียเมียให้พร เมียให้พร สาธุเจริญว่ะ เป็นแบบนี้ไปแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะโต้ตอบอะไรเลย นะเพราะฉะนั้นมันเกิดจากการฝึกครั้งแรกก็แบบรู้สึกอึดอัดมากค่อยๆฝึกจนแบบ ไม่รู้จะเถียงทำไม เถียงกับเมียแล้วไม่ได้อะไร เสียพลังงานไม่ได้ดูถูกว่ามันไม่มีประโยชน์แต่ไม่มีทางที่จะชนะคำว่าเมียได้เป็นแบบนี้เสมอนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินถ้าอยากรวยให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ตามนี้เลยคอนเซปต์อย่างนี้เลย ฮะแล้วควรจะเป็นกระเป๋าอะไรดีเล่าอาจารย์เทพกระเป๋าสตางค์สุพิชยา กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ทุกใบผ่านพิธี มหามงคลเขาเรียกว่าปลุกเสกทุกใบ อาจารย์เทพแล้วไม่กลัวอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เริ่มซาแล้ว แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์เบียร์เขาทำเพื่ออะไรคอนเทนต์ อาจารย์เบียร์ทำคอนเทนต์แต่คอนคอนเทนต์นั้นมันมีความเชื่อ ของชาวพุทธเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันโดน แล้วถามว่าอาจารย์เบียร์ก็ทำรายการกุศลเหรอ no สุดท้ายแล้วต้องมีค่าน้ำค่าไฟอย่างน้อยก็ต้องกินข้าว เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์สุพิชยา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สำหรับรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ใช้แล้วรวย ไม่พูดอะไรเยอะแล้วงานทุกใบของอาจารย์เป็นงานเขาเรียกว่าหนังอย่างดีการตัดเย็บเป็นงานมือร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นงาน handmade ไม่ได้มีมากมายบนโลกใบนี้บอกได้เลยว่าน้อยมากถือไปเนี่ยไม่ต้องไปบอกเลยว่ายี่ห้ออะไรโอ้โหเห็นแล้วแม่ง มันใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ศึกษามา แล้วก็เชื่อก็คือหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะ คุณคาเมดะบอกเลยว่า นักธุรกิจคนรวยส่วนใหญ่ ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว อาจารย์แต่ฝรั่งก็ไม่ได้ใช้ก็เรื่องของเขา เรื่องของฝรั่ง นะแต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นคนจีนใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันความเชื่อเหล่านี้ มันส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นไม่ต่างอะไรกับการที่เรามีเสื้อผ้าใหม่ๆเราก็อยากจะใส่มันแม่รู้สึกมันดีว่ะรู้สึกว่ามัน กระเป๋าสตางค์ก็เช่นเดียวกันกระเป๋าสตางค์ใหม่ๆเงินก็อยากจะเข้ามาอยู่กับเราแล้วถ้าเราจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารัก ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยา เป็นของขวัญให้คนที่เรารักซิปรูดได้ เป็นแบบนี้เลย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นที่อยู่ในตู้เอาเป็นว่า หลายๆท่าน ประหยัดแล้วนะอาจารย์ เปลี่ยนรัฐบาลหนูก็คาดหวังว่าหนูอยากจะหนูคงจะร่ำคงจะรวยน่าดูเลย จะเปลี่ยนรัฐบาลไปกี่ร้อยรัฐบาลมันอยู่ที่ตัวเรา ว่าแล้วอาจารย์ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยด้วย ตุ๋ยไหนวะ รวมไทยสร้างชาติ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ตุ๋ยกำลังทำอยู่ มันบอกเลยถ้ามีใครมาขัด เมื่อไหร่โครงการนี้เรารู้เลยว่าเขาอีกฝั่งหนึ่งของกระดาน กำลังคิดอะไรกับแผ่นดินนี้อยู่ชัดเจนมากถ้ามีการต่อต้านสำหรับงานโปรเจกต์สำหรับคนไทยทุกคนเหมือนถนนที่ลุงตู่สร้างมา จนสำเร็จแล้วโครงการยาวไปยี่สิบปี ถ้าใครเข้ามาขวางเมื่อไหร่เราจะมองออกเลยว่าคนคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เขาคิดถึงตัวเขากลุ่มก๊วนของเขาหรือเขาคิดถึง คนไทยทั้งประเทศไอ้ชาเทพมึงพูดอย่างนี้เสี่ยงนะ เอาเป็นว่าของอาจารย์เนี่ย สมัยตอนที่อาจารย์ เป็นวัยรุ่นก็ไม่ได้เป็นคนดีนะไม่ได้เป็นคนเด สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับอาจารย์ที่แบบรู้สึกว่าเรื่องมึนเมาเหรอฆาตกรรมไม่ใช่ หีบนะ เพราะฉะนั้นคนเรามีทั้งดีมีทั้งมุมดีมีทั้งมุมมืดแล้วก็มีทั้งมุมสว่างเสมออันนี้เป็นปกติแต่ถ้าเป็นเรื่องของการหาเงินหาทองอาจารย์เป็น ไม่เป็นสองรองใคร นะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธนูท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินแต่จำไว้ว่า เปลี่ยนกระเป๋าแล้ว อย่าลืมเรื่องของกฎคูณสองร้อยหมายความว่ากระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดี กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี มันถึงมีกฎคูณสองร้อยในหนังสือเล่มที่อาจารย์โชว์ให้ดู ราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรามีหลายๆท่านบอกเลยอาจารย์หนูกำลังตั้งใจปีนี้หนูจะเอาให้ได้กระเป๋าสตางค์อาจารย์ แล้วกระเป๋าของอาจารย์เป็นหนังแท้อย่างดี ได้อย่างดีทุกอย่างอย่างดีหมดถึงกล้ารับประกันถึงสิบปี โอ้ยอาจารย์รถยนต์แม่งยังไม่กล้าประกันขนาดนี้มึงใจถึงนี่หว่า สิบยี่สิบปีกล้ารับประกันเลยในเรื่องของการตัดเย็บได้พังส่งมาซิปแตกส่งมาหนังพังไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ รุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะเนี่ยกระเป๋าอย่างนี้เลยหรือเอาเป็นเซ็ตนี่ก็จะราคาพิเศษเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนอย่ารังเกียจการขาย จำไว้เลยทุกคนบนโลกนี้ที่ทำมาหากินทุกคนขายหมด ขายหมด บางคนรังเกียจการขายมึงขายแล้วถามว่าตัวเองที่ทำทำอะไรขายอะไร ขายแรงงาน มึงขายเวลาให้เขาด้วย ตอนนี้ขายกระเป๋า เอาเอาแค่นี้ละกันที่ละขา หลังจากนี้ ไอ้ไข่เนี่ยเดี๋ยวมาแน่ไอ้ไข่เนี่ยมาแน่เดี๋ยวอาจารย์ขอโฆษณาให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอาจารย์ไม่เรียกเก็บเงินสักกระหลึงธนสินการยาง อ่านเอาเองแล้วกัน เปลี่ยนยางซ่อมล้อล้างรถขัดสี แล้วก็ร้านบูไทยสาขาเยอรมนี ใครอยู่ประเทศเยอรมนีร้านบูไทยรับสมัครพนักงานนวดนะไทยมาสซาจ โทรไปถามรายละเอียดตามนี้เลยโทรหาคุณเล็ก กินฟรีอยู่ฟรี จำไว้นะ คนกตัญญู อยู่ที่ไหนก็เจริญ อย่ารังเกียจงานอย่ารังเกียจเงิน นะ ขยันอยู่ที่ไหนก็ ประสบความสำเร็จยังไงก็เกิดความเจริญเพราะฉะนั้นกฎของความกตัญญูอาจารย์หมายความว่าใครที่เข้าไปทำงานที่ร้านบูไทยจำไว้เลยว่าสิ่งนั้นแหละทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ใครดีกับเราจำไว้เลยสักวันหนึ่งฉันจะต้องกลับไปตอบแทนเขาอะไรก็เล็กๆน้อยๆก็ยังดีที่ไม่ลืมกันนะร้านบูไทยรับสมัครพนักงานนวด แล้วก็เนื้อแดดเดียวคุณทองขาวและตอนนี้ ได้ข่าวว่า รับเหมาก่อสร้างด้วย นะพี่ทองขาวนะแล้วก็นุชชี่ช็อปกาแฟแปะกล้วย หน่อไม้คัดพิเศษคุณแสงตะวันไม่ใช่มีแค่หน่อไม้แต่มี ผักกาดดองด้วยนี่เป็นอย่างนี้เลยโทรไปถามเลยใครอยากจะทำร้านอาหารใครอยากจะส่งออกอะไรเข้าไปถามเลยนะ แล้วก็ร้านสตาร์ชาบูปิ้งย่างอิ่มไม่อั้นนะตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะเหมือนแจกเลย ชมรัฐป้ายโฆษณาครบวงจร ท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นก็สามารถที่จะปรึกษาฟรีกับคุณหมอทิติการนะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วถ้าแคปหน้าจอไปเขาเรียกว่า มีของที่มีมูลค่า มากกว่า สองหมื่น ท่านใดอยากจะบูชาเหรียญ ดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีนะจะบรรจุดวงของเราเข้าไปตรงนี้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาททำให้เกิดโชคดีนะหนุนดวงเราแล้วก็ไม่ต้องไปแก้ปีชงไม่ต้องไประวังเรื่องของปีชงอีกต่อไป มิสเตอร์ทีโทรไปหาคุณตั้มอยากจะฟื้นฟูภายในอยากจะสปารถยนต์นะเข้าไปโทรหาคุณตั้มเลยตามนี้น้องตั้ม พี่อยากจะสปารถอยากได้หอมๆเลยนะโทรไปหาน้องตั้มเรา แล้วก็ทิ้งท้ายอีกสักหน่อยหนึ่งกับ ซี เค ไก่ทอด ซี เค จารย์เทพแล้วจะหากินได้ที่ไหนไอ้ไก่ทอด ซี เค เนี่ย เร็วๆนี้ เร็วๆนี้อาจารย์เทพทำไก่ทอดด้วยเหรอ อะไรที่สามารถทำเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้ทำหมดถ้าไม่ไปปล้นไปจี้เขาไม่ได้ไปเอาเปรียบใครทำแม่งหมด นะอ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ซี เค ไก่ทอดไก่ทอด ซี เค อุ้ย ไอ้ไข่ สามตัวนะ อันนี้แกะง่ายอ่ะรุ่นเก่าเนี่ยเป็นกระดาษเนี่ยแกะง่าย การที่เราซื้อของออนไลน์ก็มีความเสี่ยงบอกเลย อาจจะสวย แต่การใช้งานอาจจะแย่เนี่ยอย่างเช่น ไอ้ไข่เนี่ยสีสวยสีสดเชีย แมง แปดสี่สี่ แปดสี่สี่จากไอ้เจ้าไข่นะแล้วท่านใดอยากจะทำบุญร่วมบุญมหาบุญมหากุศลกับโครงการสะพานบุญ โครงการของปีนี้อาจารย์จะเน้นไปที่ช่วยเหลือลูกๆหลานๆเรา น้องๆที่วัดถ้ำตะโกหลวงพี่ต้อมเดี๋ยวอาจารย์จะไปหาหลวงพี่สักหน่อยหนึ่ง เนี่ยช่วยกันไม่ง่ายเลยที่พวกเราจะเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกัน เนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันบางครั้งเราอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้าง ในทัศนะทัศนะ ทัศนคติทางความคิด เพราะฉะนั้น แต่สุดท้ายแล้วเกิดเรื่องอะไรแย่ๆกับแผ่นดินเราเราก็มารวมตัวกันอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นโครงการสะพานบุญหนึ่งสองศูนย์ แปดเก้าแปด ศูนย์เจ็ดหกห้าสะพานบุญนี้จะส่งต่อบุญนี้ให้กับลูกๆหลานๆเราได้มีอาหารกินได้มีอาคารเรียนที่ละขา